สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านพบกับKONG Amulet FC เช่นเคยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ EP ต่อไปนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวฆราวาสอีกหนึ่งท่านนะครับ อาจารย์วราปราการ อาจารย์วราปราการวิชาไสยศาสตร์ หลายคนจะมองว่าเป็นเรื่องงมงาย หรือมองว่าเป็นเรื่องไม่จริง ผู้ที่ใช้ส่วนใหญ่อยากให้เครื่องรางสัมฤทธิ์ผลกับตัวเองบ้าง กลับไม่มีใครกล้าที่จะพิสูจน์วันนี้อาจารย์วราปราการ เป็นหนึ่งคนที่กล้ายืนยันว่า ไสยศาสตร์มีจริง เพราะเป็นเหมือนแรงสนับสนุนตัวเรา แต่ไม่ใช่ตัวนำ พูดให้เข้าใจอย่างง่ายๆ ก็เป็นเหมือนกุศโลบาย ที่คอยโน้มน้าว จิตใจคนให้ทำความชั่ว กันน้อยลง อาจารย์วราท่านเล่าว่า สมัยยังหนุ่มตอนอายุ 14 ปี ได้เริ่มทำน้ำมนต์พราย และยาเสน่ห์ต่างๆทำให้เป็นคนเจ้าชู้ เนื่องจากไปเรียนวิชาเหล่านี้จากเพื่อนของพ่อที่เป็นชาวเขมร โดยเขาสอนให้ทำน้ำมนต์พรายและยาเสน่ห์ ครั้งแรกที่ทำก็คือน้ำมันและสีผึ้ง โดยไปหามวลสารที่จังหวัดนครราชสีมา มาทำน้ำมันครั้งแรกและลองด้วยตัวเองก็ได้ผลเลย เมื่อทำแล้วก็อยากลองของ จึงได้ไปทดลองการใช้น้ำมันพรายมาอย่างต่อเนื่องจนตัวเองมีภรรยาถึง 32 คน ภาพรวมในตัวเองในหมู่เพื่อนฝูงเป็นคนหน้าตาไม่ดี ผอมแห้งไม่หล่อเหมือนกับเพื่อนๆ จึงต้องอาศัยวิชาเหล่านี้เป็นผู้จุดประกาย ความรักมาตลอดทำให้หันมาสนใจชอบในเรื่องของเสน่ห์มากกว่า กระทั่งผู้เป็นพ่อได้ถ่ายทอดวิชามหาเสน่ห์ให้ ช่วงวัยรุ่นเป็นคนคึกคะนอง อยากรู้อยากลองว่าน้ำมันพรายที่ทำขึ้นมาจากเชิงตะกอนเผาศพ จะใช้ได้ผลจริงหรือไม่ แต่หลายครั้งที่ทำน้ำมันพรายออกมา จะนำไปลองป้ายผู้หญิงที่ชอบ เพื่อให้หลง เพื่อให้ชอบมา เป็นภรรยาเวลาผ่านไปอยากมีใหม่ก็จะถอนน้ำมันพราย ที่ป้ายด้วยการทำน้ำมนต์ให้ฝ่ายหญิงดื่ม เมื่อฝ่ายหญิงดื่มเข้าไปแล้ว จะมีความรู้สึกทนความเจ้าชู้ของตัวเองไม่ไหวก็จะขอเลิกรากันไปเอง แม้ตอนนี้จะเลิกทำแล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนมาช่วยให้ทำน้ำมันพราย เพื่อไปทดลองกับผู้หญิงดงนี้จะไม่รับทำเด็ดขาด เนื่องจากไม่รู้เอาไปทำในทางที่ดีหรือหวังเพียงตัวผู้หญิงอย่างเดียว สิ่งสำคัญคำนึงถึงบาปกรรมที่อาจจะตามมา ใครจะว่าผมเป็นคนเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ก็สุดแล้วแต่ตัวผมเองนั้นเป็นคนชอบลองของที่สร้างขึ้น จากวิชาไสยศาสตร์เขมร ไปลองกับสาวๆ และได้เขามาเป็นเมียมาวันนี้ผมเลิกลอง ทั้งหมดแล้วเหลือภรรยาอยู่เพียงคนเดียวกับลูกอีก4 คนเท่านั้น อาจารย์วรากล่าวพร้อมกับพูดให้คติไว้อย่างน่าคิด เมื่อได้สะสมประสบการณ์ต่างๆมากมายกับพระเกจิอาจารย์ในประเทศเขมร ตลอดระยะเวลา 10 ปี ไม่ได้เขียนประวัติของหลวงพ่อต่างๆเพียงอย่างเดียว แต่ยังเก็บมวลสารที่เป็นอาถรรพ์และว่านต่างๆ ที่หาได้ยากในปัจจุบันจากหลวงพ่อต่างๆของประเทศไทย ที่ได้เขียนประวัติแล้วนั้น ยังมีการเขียนเรื่องเวทมนต์คาถา และพระเวทอาถรรพ์ สำหรับวัตถุมงคลเหล่านี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ได้นั้น อาจารย์วราบอกว่าต้องมี 1. คนที่ทำพิธีนั้นเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมหรือไม่ 2. คนที่นำวัตถุมงคลเหล่านี้ไปใช้มีความเชื่อมั่นแค่ไหน 3. ต้องรู้คุณบิดามารดา การสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาก็เพื่อให้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีวัตถุมงคลแล้วก็ไม่ให้พูดจาหยาบคาย คนที่มีวัตถุมงคลแล้วไม่สามารถปฏิบัติตัวตามนี้ได้ ต่อให้มีพระสมเด็จวัดระฆังกี่องค์ท่านก็คงไม่คุ้มครอง ดังนั้นจุดมุ่งหมายของนักไสยศาสตร์คือสอนให้รู้ด้วยปัญญา ไม่ได้ให้งมงาย สมมุติว่าอาจารย์ให้สีผึ้งไปติดต่องาน แล้วเมื่อไปถึงแล้วมีพูดจาไม่เพราะ การใช้สีผึ้งเหล่านั้นก็ไม่มีประโยชน์ สีผึ้งนั้นกลายเป็นสีผึ้งธรรมดาไปเลย เนื่องจากของเหล่านี้จะใช้ให้ได้ดี ต้องเป็นคนอยู่ในศีลธรรม ทั้งผู้รับผู้ให้ ไสยศาสตร์ไม่ได้เป็นเรื่องงมงาย แต่เป็นวัตถุมงคลเหล่านี้มันเป็นแรงหนุนไม่ใช่ตัวนำ บางคนมีความกล้าไม่มั่นใจว่าสักหนุมานแล้วต้องเหนียวนั้นเป็นความคิดที่ผิด อาจารย์วราบอกด้วยว่าหลายคนบอกว่าการสร้างวัตถุมงคลแบบนี้ ออกมาเพื่อให้คนเจ้าชู้เท่านั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่ เป็นความเชื่อของจิต เมื่อจิตมีความเชื่อก็จะเกิดความเชื่อมั่น ถ้าถามว่าไสยศาสตร์มีจริงไหม อาจารย์ขอยืนยันได้ทันทีว่าไสยศาสตร์ที่อยู่ในโลกนี้มีจริง แต่เราจะเข้าถึงกันไหม ฉะนั้นก่อนที่เราจะเล่นของเมตตานั้น เราต้องเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาด้วย ไม่ใช่เป็นคนบาปไปทำเขาตาย แล้วมาโวยวายว่าเครื่องรางเหล่านี้ไม่ขลัง เราจะเห็นได้ว่านี่มันมีจิตที่ไม่อ่อนโยน เหมือนผัวไปมีเมียน้อย เป็นเพราะภรรยาหลวง ถือว่ามีลูกแล้วก็ไม่สามารถมัดใจผัวได้นั้น มันเป็นความเข้าใจผิดอย่างมาก หลงผิด แท้จริงแล้วความเป็นเมีย ก็ต้องมีท่าทีดีกับผัว คือการปฏิบัติตัวที่ดีเช่นกามหรือกามะ ก็ต้องเก่งด้วย พอผัวไปติดผู้หญิงที่ทำงานกลางคืน เพราะว่าพวกนี้เขาจะเอาใจเก่ง เห็นผู้ชายเหนื่อยมา เขาก็จะไม่พูดถึง เขาก็จะเรียกป๋าอย่างนั้นป๋าอย่างนี้ กินน้ำเย็นๆก่อนให้สบายใจ ผิดกับเมียหลวงที่ผัวกลับบ้านก็ใส่ช็อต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 เงินเดือนไม่เหลือ เพราะกลับผิดเวลา พายและกุมารของอาจารย์วรานั้นไม่มีโทษต่อผู้เลี้ยง เพราะวัตถุอาถรรพ์ต่างๆนั้น น้ำมันอาถรรพ์หรือชิ้นส่วนอาถรรพ์ของท่านได้เรียกมาคุยสอบถามถึงความเต็มใจในการที่จะอยู่ด้วยกัน เพราะถ้าอยู่ด้วยกันก็จะมีกินและทำบุญไปให้อยู่กับคนที่เช่าบูชาไปก็จะมีกินเช่นกัน ไม่ได้ทำการบังคับสะกดไว้ ส่วนเสกของท่าน ท่านจะหนุนธาตุทั้งสี่หนุนอาการ 32 ให้กำเนิดเป็นตัวเป็นตนมีชีวิตขึ้นใหม่ คาถาบูชาปู่เจ้าสมิงพรายอาจารย์วราปราการ เอหิตาตะชาทะรามิ พระโสดะเววะทานังอหังเอหิอิทิริตอิเอหิมะมะ ดังนั้นพึ่งอธิษฐานขอตามความปรารถนา ถึงชีวิตผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง อย่ารำพันน้อยใจให้ใครหยาม จงกู้เกียรติกู้ชื่อให้ลือนาม ให้สมตามศักดิ์ศรีที่เป็นคน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ